มาต่อกัน เลยนะครับ เรื่องราวมันๆจากสยามสปอร์ต ดอท คอม นะครับ ลิเวอร์พูลไร้ซาร่าแฮนเดอร์สัน โซต้าลงยิงเลสเตอร์ ทวงจ่าฝูง วาตัน วาดี้นำตะบัน หงแดงลิเวอร์พูลจะไม่มีโมฮัมเหม็ดซาร่าที่ถูกกักตัวเหตุติดเชื้อโควิด สิบเก้า และจอร์แดนเฮนเดอร์สันบาดเจ็บจากเกมทีมชาติ โดยจะส่งดิโอโกโซตาตัวจริงปิดสกอร์นัดรับคมรับคมจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ ที่หวังกลับขึ้นมาแซง นำหัวตารางคะแนนอีกครั้ง ลุ้นระทึกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในวันที่ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาพฤศจิกายนศุกร์นี้ ถ่ายทอดสดโดย True Premier ฟุตบอล เอช ดี วัน เวลาตีสองสิบห้านาที ลิเวอร์พูลเจอเก้นคล็อปกุนซือใหญ่ของหงแดงนำทีมไม่แพ้ใครมาเจ็ดนัดติดต่อกันแล้ว โดยฟอร์มก่อนเบรกทีมชาติบุกไปเสมอแมนซิตี้ หนึ่งต่อหนึ่ง เกมนี้คล็อปต้องปวดหัวในการจัดทัพพอสมควร เนื่องจากมีปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะไล่มาดูที่คนแรกกัปตันทีม จอร์แดน เฮนเดอร์สัน เจ็บกับการรับใช้ทีมชาติอังกฤษไม่สามารถลงแข่งได้อย่างแน่นอนแล้ว และแนวรุกตัวสำคัญอย่างโมฮัมเหม็ดซาร่าที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องแยกไปกักตัว เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน โจโกเมส และเฟอร์กิล ฟานไดค์ สามกองหลังคนสำคัญที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ ก็ต้องนั่งดูเพื่อนเล่นต่อไปอีกนาน แต่ในรายของฟาบินโญ ติเอโก อัลคานทาร่า และอเล็กซ์ อ็อกเล็ก แชมเบอร์เลน มีลุ้นกลับมาช่วยทีมอีกครั้ง คาดว่าเกมนี้หงแดงจะมาในระบบถนัดคือ สี่ สาม สาม แผงหลังฟาบินโญจับคู่กับโชเอล มาติป กลองกลางใช้ติอาโก อัล คันทาร่า น่าจะได้ลงเล่นเลยพร้อมกับจอร์จินโญ ไวนาดุม และแนวรุกเป็นดิเอโก โซตา โรเบโต โฟมิโน และซาดิ โอ มาเน่ ส่วนเลสเตอร์ส่วนเลสเตอร์ซิตี้นั้น ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเบรนแดน โรเจอร์ นำจิ้งจอกสยามชนะมา หก นัดรวดในทุกรายการ ทำให้ก่อนเบรกทีมชาติ พวกเขานำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนน โดยฟอร์มนัดล่าสุดเฉือนชนะวูฟแฮมตันไป หนึ่งต่อศูนย์ สภาพทีมในเกมนี้จะไม่มีคากลาโซยุนคู แดเนียล อาร์มาตี้ และฟิลบิด เอ็นดีดีที่บาดเจ็บไปตั้งนานแล้ว และข่าวดีคือทีมจะได้ทิโมธี กาสตาเย่ที่สลัดเดี้ยงพร้อมเป็นตัวเลือกให้ใช้งานเช่นเดียวกับเวสลีย์ โฟฟานโฟฟานเช่นกัน คาดว่าโรเจอร์จะ กลับมาในระบบกองหลัง สาม คนนำโดยเวสลีย์ โฟฟาน่าและจอห์นนี่ อีแวน กองกลางมียูริ ตีเลงมองและเจมส์ เมดิสันคอยคุมเกมให้ฮาวิบาร์นส์และเจมี่ วาร์ดี้นั่นเอง รายชื่อผู้ที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูลระบบ สี่ สาม สาม ก็คือมีอเล็กซองเบอร์เกอร์ เนโกวิลเลียม จูเอลมาติป ฟาบินโย แอนดรูโรเบิร์ตสัน นาบีเกตา ดิอาโก อันคาทาร่า จอห์นจินโย วานดุม ดีโอ ดีโอโก โซตา โรเบโต โฟมิโน ซาดิโอโก โมเน่ มาเน่ ผู้จัดการทีม เจเดน เจอร์เกน คล็อป เลสเตอร์ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำโดยแคสเปอร์ ชไมเคิล เวสลีย์ โฟฟาน่า จอห์นนี่ อีแวน คริสเตียน ฟลุก เจมส์ จัสติน ยูริ ตีเลมอง นัมบาลิส เมนดี้ โทมที กัสตาเย่ เจมส์ เมดิสัน ฮาวิบาร์นส์ และก็เจมี่ วาร์ดี้ ผู้จัดการทีมเบรนแดน โรเจอร์